ในปัจจุบันนี้เรามีสื่อนานาชาติ มีคำกล่าวที่ถูกกล่าวกันเป็นอย่างมาก ซึ่งได้ถูกนำมาใช้โจมตีครั้งแล้วครั้งเล่าโดยเฉพาะสื่อตะวันตกคำกล่าวที่ว่านั่นก็คือ มุสลิมทุกคนไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายแต่ ผู้ก่อการร้ายทุกคนเป็นมุสลิมและคำกล่าวนี้ก็ยังได้ถูกพูดถึงแม้แต่ในประเทศอินเดีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมุมไบโดยเฉพาะหลังจากเหตุการณ์ระเบิดรถไฟต่อเนื่องในเมืองมุมไบเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมครับ และเราพบว่า แม้แต่ในอินเดียโดยเฉพาะในมุมไบผู้คนก็ยังคงพูดคำนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่ามุสลิมทุกคน ไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายแต่ ผู้ก่อการร้ายทุกคนเป็นมุสลิม วันนี้เรามาวิเคราะห์กันดูนะครับ ว่า บันทึกทางประวัติศาสตร์ได้บอกอะไรกับเราและข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ก่อการร้ายที่มีอยู่ในประวัติศาสตร์ได้บอกอะไรกับเรา ถ้าเราดู บันทึกของ บันทึกของศตวรรษที่ สิบเก้า เราแทบจะไม่เจอเหตุการณ์ก่อการร้ายที่ทำโดยมุสลิมเลยครับ ผมไม่มีเวลาเพียงพอที่จะพูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในศตวรรษที่ สิบเก้า นะครับผมขอเอ่ยถึงแค่บางส่วนก็แล้วกันนะเรารู้ว่าในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด อเล็กซานเดอร์ที่สองแห่งรัสเซีย ถูกลอบสังหารในขณะที่เขากำลังเดินทางอยู่ในราชรถกันกระสุนในเซนต์ปีเตอร์เบิร์กได้มีระเบิดที่ได้ฆ่าชีวิตผู้บริสุทธิ์ที่กำลังยืนดูอยู่ไป ยี่สิบเอ็ด รายครับและในตอนที่ซาร์อเล็กซานเดอร์ออกมาจากราชรถได้มีระเบิดอีกลูกหนึ่งมาจึงทำให้เขาเสียชีวิตเขาไม่ได้ถูกลอบสังหารโดยมุสลิม แต่เขาถูกฆ่าโดยอิกนาซีเขาเป็นคนที่มาจากโปแลนด์จากบาบรุสเขาไม่ได้เป็นมุสลิมเขาเป็นผู้นิยมอนาธิปไตย เรารับรู้กันว่าในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก มีเหตุระเบิดเกิดขึ้นที่จัตุรัสเฮมาเกต ในรัฐชิคาโก ระหว่างการชุมนุมแรงงาน มีผู้บริสุทธิ์เสียชีวิต สิบสอง รายหนึ่งในนั้นเป็นตำรวจที่ชื่อว่าดีเจน หลังจากนั้นมีตำรวจได้รับบาดเจ็บเพิ่มเจ็ดนายและพวกเขาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมาครับกลุ่มผู้ก่อเหตุในครั้งนี้ไม่ใช่มุสลิมเขาคือกลุ่มผู้นิยมอนาธิปไตยทั้งหมดแปดคนและไม่มีใครในกลุ่มสักคนที่เป็นมุสลิม เมื่อเราได้วิเคราะห์ดูจากบันทึกการโจมตีของผู้ก่อการร้ายที่เกิดขึ้นในศตวรรษที่ ยี่สิบ เราได้รู้จากบันทึกทางประวัติศาสตร์ว่าในวันที่ หก กันยายนในปีคริสตศักราชปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง ประธานาธิบดีสหรัฐในขณะนั้น วิลเลียม แมคคินลีย์ได้ถูกลอบสังหารโดยผู้ที่นิยมอนาธิปไตยคนหนึ่งที่ชื่อว่าลีออนเขาถูกยิงสองครั้งโดยลีออนครับซึ่งเขาไม่ใช่มุสลิม ในวันที่หนึ่งเดือนตุลาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เกิดเหตุระเบิดที่ตึกของหนังสือพิมพ์ไทมส์ ที่ลอสแองเจลิส แล้ว มีผู้บริสุทธิ์เป็นจำนวน ยี่สิบเอ็ด คนซึ่งเสียชีวิตครับกลุ่มคนที่มีส่วนต่อการระเบิดในครั้งนี้ก็คือ ชายคริสเตียนสองคน ที่ชื่อว่าเจมส์และโจเซฟพวกเขาเป็นสมาชิกสหภาพแรงงานครับ เขาไม่ใช่มุสลิม เราได้รับรู้กันมาว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ที่เมืองซาราเยโว อาร์ชยุค ฟรานซ์แห่งออสเตรเลียพร้อมกับภรรยาของเขาได้ถูกลอบสังหารซึ่งเป็นสาเหตุให้เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ผู้ที่มีส่วนในการลอบสังหารครั้งนี้พวกเขาถูกเรียกด้วยชื่อว่า ยังบอสเนียซึ่งมีสมาชิกส่วนใหญ่เป็นชาวเซอร์เบีย พวกเขาไม่ใช่มุสลิม จากบันทึกทางประวัติศาสตร์เราได้รู้ว่า เมื่อวันที่ สิบหก เมษายน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า มีเหตุการณ์ ระเบิดโบสถ์ที่โบสถ์เซนต์เดลนาเลียในเมืองโซเฟียเมืองหลวงของบัลแกเรียซึ่งเหตุการณ์นี้ มีผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ รายและได้รับบาดเจ็บอีกมากกว่า ห้าร้อย คนนับเป็นเหตุการณ์ก่อการร้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในบัลแกเรียเลยครับ ซึ่งกระทำโดย กลุ่ม กลุ่มคอมมิวนิสต์บัลแกเรีย พวกเขาไม่ใช่มุสลิม เรารู้ จากบันทึกทางประวัติศาสตร์ ว่าวันที่ เก้า ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ กษัตริย์อเล็กซานเดอร์ที่หนึ่งแห่งยูโกสลาเวีย ถูกลอบสังหารโดยมือปืนที่ชื่อว่าวลาดาจอร์เจฟและเขาไม่ใช่มุสลิม เครื่องบินลำแรกของสหรัฐที่ถูกปล้น ไม่ได้เป็นฝีมือของมุสลิมแต่เป็นฝีมือของผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมที่ชื่อว่าลามิเรสเขาปล้นเครื่องบินโดยสารของสายการบินของสหรัฐที่บินไปที่ประเทศคิวบา หลังจากนั้นเขาก็ได้ลี้ภัยจากพวกเขาถ้าเราไปสำรวจประวัติศาสตร์การก่อการร้ายที่เกิดขึ้นเราจะรู้เลยว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ทูตสหรัฐประจำประเทศกัวเตมาลาถูกสังหารโดยคนที่ไม่ใช่มุสลิมครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ทูตสหรัฐประจำประเทศญี่ปุ่นถูกแทงด้วยมีดด้วยฝีมือของผู้ที่ไม่ใช่มุสลิม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ทูตสหรัฐประจำประเทศบราซิลถูกลักพาตัวโดยคนที่ไม่ใช่มุสลิม การโจมตีที่เป็นที่โด่งดังนั้นก็คือการระเบิดในเมืองโอคลาโฮมา ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครับ มีรถบรรทุกได้บรรทุกระเบิดมา และได้ขับพุ่งตรงไปยังอาคารอันเฟลตที่รัฐโอคลาโฮมา ซึ่งฆ่าชีวิต หนึ่งร้อยหกสิบหก ชีวิต และอีกเป็นร้อยๆคนได้รับบาดเจ็บครับ ในช่วงแรกได้มีปรากฏสื่อว่าเป็นการสมรู้ร่วมคิดของตะวันออกกลางหลายวันต่อเนื่องกันเลยครับ พอต่อมาพวกเขาได้รู้ว่าผู้กระทำคือพวกยึดมั่นในฝ่ายขวาชาวคริสเตียนสองคน คริสเตียน ชื่อว่าทิโมธีและเทอร์รี่ผู้ที่มีส่วนในการระเบิดอาคารอันเฟลตที่รัฐโอคลาโฮมา แต่เมื่อข่าวนี้ออกมาข่าวออกแค่ไม่กี่วันแล้วก็เงียบหายไปเลยครับต่างกับข่าวที่ลงก่อนหน้านั้นที่ลงข่าวว่าเป็นการสมรู้ร่วมคิดของตะวันออกกลางเป็นเวลาติดต่อกันหลายวัน หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบแปด ภายในระยะเวลา แปด ปีมีการก่อการร้าย สองร้อยห้าสิบเก้า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยน้ำมือของผู้ก่อการร้ายชาวยิว จากหลากหลายกลุ่ม อินกูล สเติร์นแก๊ง ฮากานา และเราได้รับรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ระเบิดที่เป็นข่าวดังที่โรงแรมคิงเดวิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ที่เกิดจากกลุ่มฝีมือของกลุ่มอิดกูล ภายใต้การนำของเมนาแฮมเบกินซึ่งมีผู้บริสุทธิ์เสียชีวิต เก้าสิบเอ็ด รายโดยเป็นชาวอังกฤษ ยี่สิบแปด รายชาวอาหรับ สี่สิบเอ็ด รายชาวยิว สิบเจ็ด รายและสัญชาติอื่นๆอีก ห้า รายครับกลุ่มอิดกูล แต่งกายเลียนแบบอาหรับเพื่อให้คนเข้าใจผิดว่าคนวางระเบิดคือมุสลิม ทั้งที่จริงแล้วคนที่เป็นแกนนำก็คือเมนาแฮมเบกิน และมันเป็นเหตุก่อการร้ายที่ใหญ่ที่สุดที่ได้กระทำขึ้นในเขตอานัตของอังกฤษ ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวน เก้าสิบเอ็ด คน โดยที่ในขณะนั้นเมนาแฮมเบกินถูกรัฐบาลอังกฤษขนานนามว่าเป็นผู้ก่อการร้ายอันดับหนึ่ง หลังจากนั้นไม่กี่ปีเมนาแฮมเบกินได้รับเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศอิสราเอล และหลังจากนั้นไม่กี่ปีเขาได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ลองนึกดูสิครับคนที่เคยฆ่าคนบริสุทธิ์ คนที่เคยฆ่าคนบริสุทธิ์เป็นร้อยๆเป็นพันๆชีวิตกลายเป็นนายกรัฐมนตรีของอิสราเอล และได้รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ และกลุ่มก่อการร้ายส่วนใหญ่ที่ต่อสู้เช่นสเติร์นแก๊ง อิสกูล ฮากานา กลุ่มชาวยิวทั้งหมดพวกนี้ และผู้นำของพวกเขากลุ่มอย่างยิสตักราบิน เมนาแฮมบีกิน เอเดรียนชาลอน คนเหล่านี้ต่อมากลายเป็นนายกรัฐมนตรี และบุคคลที่มีตำแหน่งสำคัญของอิสราเอล และคนพวกนี้ทั้งหมดได้ต่อสู้เพื่อรัฐชาวยิว ถ้าคุณได้ดูแผนที่โลก ก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า อิสราเอลไม่ได้มีอยู่ ประเทศอิสราเอลยังไม่มีเลย กลุ่มยิวพวกนี้ พวกเขาถูกเรียกโดยชาวอังกฤษว่าเป็นพวกก่อการร้าย พวกเขาต่อสู้เพื่อรัฐของชาวยิว ภายหลังจากนั้นพวกเขาเข้ายึดครองพื้นที่และไล่ชาวปาเลสไตน์ออกไป และมาในตอนนี้ คนพวกเดียวกันนี้ได้เรียกกลุ่มชนชาวปาเลสไตน์เดียวกันนี้ที่ต่อสู้เพื่อความยุติธรรมอันเป็นสิทธิที่ชอบธรรมมากกว่าเพื่อเอาพื้นที่ของพวกเขาคืนมา พวกเขากลับถูกเรียกโดยอิสราเอลว่าเป็นผู้ก่อการร้ายเสียเอง คิดดูแล้วกันครับ ฮิตเลอร์เผายิวทั้งเป็นหกล้านคน เขาไล่กลุ่มชนชาวยิวออกไป เมื่อพวกเขามาที่ปาเลสไตน์ชาวปาเลสไตน์ได้ต้อนรับลูกพี่ลูกน้องของพวกเขาอย่างเต็มใจ ถ้าพวกเขาจะเอาพื้นที่คืน พวกเขาควรที่จะกลับไปเยอรมัน พวกเขาควรที่จะกลับไปที่ยุโรป คิดดูแล้วกันครับ ชาวปาเลสไตน์ต้อนรับลูกพี่ลูกน้องของพวกเขา ลองคิดดูถ้ามีคนมาเยี่ยมที่บ้านคุณ เห็นว่าเป็นคนแปลกหน้าก็ได้ต้อนรับเข้ามาในบ้านคุณ จากนั้นไม่กี่วันเขาก็กลับไล่คุณออกไปจากบ้านคุณ และเมื่อคุณเรียกร้องที่หน้าประตูบ้านว่า ผมต้องการบ้านของผมคืน ผู้คนกลับเรียกคุณว่าเป็นผู้ก่อการร้ายครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเลยในวันนี้ ชาวปาเลสไตน์ถูกเรียกว่าเป็นผู้ก่อการร้าย ถามว่าเขาไปทำอะไร พวกเขาต้องการพื้นที่ของพวกเขาคืนกลับมาเพียงเท่านั้น และพวกที่ถูกเรียกกันว่าเป็นมหาอำนาจ พวกประเทศโลกที่หนึ่ง ส่วนใหญ่พวกเขาก็ยอมรับ ถึงความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นนี้ เรารู้ว่าในประเทศเยอรมัน ตามบันทึกตามประวัติศาสตร์ จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ถึง เก้าสิบสอง พวกกลุ่มบาเดอร์ไมฮอฟ กลุ่มคนพวกนี้ฆ่าคนบริสุทธิ์จำนวนมากครับ ในประเทศอิตาลี เรารับรู้ได้จากบันทึกต่างๆ เกี่ยวกับกองพลน้อยแดงอิตาลี ซึ่งได้ฆ่าคนบริสุทธิ์ไปจำนวนมาก และคนกลุ่มนี้ก็ยังได้ลักพาตัว นายกรัฐมนตรีของอิตาลี อันโดโมโล และหลังจาก สี่สิบห้า วัน คนพวกนี้ก็ได้ฆ่าเขา ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเรามาดูกลุ่มคนที่คล้ายคลึงกันนี้ กลุ่มก่อการร้ายที่คล้ายคลึงกันนี้ เราพบว่ามันอยู่ในญี่ปุ่น กองทัพแดงญี่ปุ่น มีกลุ่มลัทธิพุทธ อมชินลิเคียว และคนกลุ่มนี้ พยายามฆ่าคนเป็นพันคนในรถไฟใต้ดินของเมืองโตเกียวครับด้วยการใช้แก๊สพิษ แต่ถ้าว่าโชคไม่ดีคนกลุ่มนี้ไม่ได้ทำสำเร็จมากพวกเขาเพียงแต่ฆ่าคนได้สิบสองคนเท่านั้น แต่แล้วทว่า มีคนบริสุทธิ์มากกว่า ห้าพันเจ็ดร้อย คน แต่รับบาดเจ็บอันเนื่องมาจากแก๊สพิษนี้ คนกลุ่มนี้เป็นพุทธ ในประเทศอังกฤษเป็นเวลาร้อยร้อยปีที่กลุ่ม ไอ อาร์ เอ กองทัพสาธารณรัฐไอร์แลนด์ คนกลุ่มนี้ทำการโจมตีประเทศอังกฤษ คนกลุ่มนี้เป็นคาทอลิก แต่คนกลุ่มนี้ไม่ได้ถูกเรียกว่ากลุ่มก่อการร้ายแคทอลิก แต่ทว่าพวกเขาถูกเรียกว่า ไอ อาร์ เอ และเราก็รับรู้กันว่าคนกลุ่มนี้ได้กระทำการก่อการร้ายโดยการโจมตีหลายต่อหลายครั้งด้วยกัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง อย่างเดียว ได้มีการระเบิด สาม ครั้ง ในการระเบิดครั้งแรกมีผู้เสียชีวิต เจ็ด คน ครั้งที่สอง สิบเอ็ด คน และครั้งที่สาม เก้า คน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คนกลุ่มนี้ได้ทำการระเบิดครั้งที่สองด้วยกัน ในที่นี้พวกเขาฆ่าคนบริสุทธิ์ไป ห้า คนในผับของเมืองกิลฟอร์ด ทำให้มีผู้บริสุทธิ์เสียชีวิต ห้า คน และทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สี่สิบสี่ คนครับ ในผับของเมืองเบอร์มิงแฮมมีผู้บริสุทธิ์เสียชีวิต ยี่สิบเอ็ด คนด้วยเหตุระเบิด และ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คนได้รับบาดเจ็บครับ ผมไม่มีเวลาเพียงพอที่พูดเกี่ยวกับทั้งหมดที่คนกลุ่มนี้ได้กระทำ ผมเพียงแค่กล่าวไปไม่กี่อย่างด้วยการสุ่มนำมากล่าวถึงเท่านั้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก คนกลุ่มนี้ได้กระทำการระเบิดในเมืองลอนดอน เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต สอง คน และบาดเจ็บมากกว่า หนึ่งร้อย คนครับ ยิ่งไปกว่านั้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ได้มีการระเบิดบริเวณศูนย์จับจ่ายของของเมืองแมนเชสเตอร์ เป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สองร้อยหก คนครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ได้มีการระเบิดที่เมืองแบนบิช โดยได้มีการบรรทุกระเบิดหนัก ห้าร้อย ปอนด์เอาไว้ในรถยนต์ เป็นเหตุทำให้ผู้ได้รับบาดเจ็บ สามสิบห้า คนครับ ในปีเดียวกัน เรารับรู้ได้จากการบันทึกเกี่ยวกับการระเบิดที่เมืองโอแม็ก โดยมีการบันทึกระเบิดหนัก ห้าร้อย ปอนด์เอาไว้ในรถยนต์ เป็นเหตุให้มีผู้บริสุทธิ์จำนวน ยี่สิบเก้า คนได้เสียชีวิตและ สามร้อยสามสิบ คนได้รับบาดเจ็บครับ บันทึกต่างๆเหล่านี้ได้มาจากแหล่งอ้างอิงของผู้ที่ไม่ใช่มุสลิม มุสลิมไม่ใช่ผู้ที่บันทึกสิ่งต่างๆเหล่านี้ไว้ครับ ทั้งหมดได้มาจากแหล่งอ้างอิงที่ไม่ใช่ของมุสลิมจากรายงานของ Amnesty จาก บี บี ซี ถ้าคุณเข้าอินเทอร์เน็ตสามารถเช็คดูได้ครับ แต่หลายครั้งด้วยกันที่เมื่อจำนวนมากก็อาจจะมีความแตกต่างกันไป เหมือนในปัจจุบันเรารับรู้มามีคนตายกี่คน สองร้อยเก้าสิบหก อีกรายงาน สองร้อยเก้าสิบสี่ อีกรายงาน สองร้อยเก้าสิบสาม ดังนั้นผมจึงให้ตัวเลขที่ปลอดภัยโดยการกล่าวว่ามากกว่า สองร้อยเก้าสิบ คนครับ รายงานถ้าหากว่ามีตัวเลขมากก็อาจจะต่างกันอยู่บ้างตามรายงานที่ต่างๆ แต่ถ้าหากว่ามีจำนวนน้อยก็จะมีความแน่นอน ทั้งหมดเหล่านี้มาจากแหล่งอ้างอิงของผู้ที่ไม่ใช่มุสลิม ในปี สองพันหนึ่ง บี บี ซี ถูกพวก ไอ อาร์ เอ ระเบิด แต่ทว่าคนเหล่านี้ก็ไม่ถูกเรียกว่าเป็นผู้ก่อการร้ายแคทอลิกเลย ในปัจจุบันนี้รัฐบาลอังกฤษกลับหวาดกลัวผู้ก่อการร้ายมุสลิมเสียมากกว่า ผมไม่รู้เลยว่าจากบันทึกของรัฐบาลอังกฤษนั้น ได้มีผู้ก่อการร้ายที่ได้รับการยืนยันว่าเป็นมุสลิมกี่คนที่ได้ทำการระเบิด แม้กระทั่งเหตุระเบิดที่ลอนดอนวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ก็ยังไม่มีรายงานยืนยัน แต่มีแค่การสงสัยว่าคนทำเป็นมุสลิม ยังไม่ได้มีอะไรยืนยันเลยครับซึ่งจากเหตุการณ์นี้ทำให้มีคนตายมากกว่า ห้าสิบ คน รายงานหนึ่งบอกว่า ห้าสิบสอง คน อีกรายงานบอกว่า ห้าสิบหก คน ดังนั้นผมจึงพูดว่ามีคนตายมากกว่า ห้าสิบ คน แต่ถ้าสมมติว่าเราเห็นด้วยเลย ยอมให้ว่าคนที่ทำการระเบิด ในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ในปี สองพันห้า เป็นมุสลิม แต่กระนั้นก็ตามก็ยังเทียบกันไม่ได้เลยกับกลุ่ม ไอ อาร์ เอ กลุ่ม ไอ อาร์ เอ ทำให้เหตุระเบิดดังกล่าวนี้อายไปเลย กลุ่มคนพวกนี้ได้ฆ่าคนเป็นจำนวนร้อยๆพันๆคน ผมว่าในวันนี้รัฐบาลอังกฤษกลับมีความกลัวมากกว่า กลุ่ม ไอ อาร์ เอ ได้ก่อเหตุมานานกว่าร้อยปี แต่เนื่องจากคำแนะนำของจอร์จบุช โทนี่แบร์จึงมีความหวาดกลัวผู้ก่อการร้ายมุสลิม มากกว่าปัญหาที่มีมามากกว่าร้อยปี เราได้รับรู้กัน จากบันทึกทางประวัติศาสตร์ว่าในสเปนและฝรั่งเศส กลุ่มก่อการร้ายก็คือ อี ที เอ คนกลุ่มนี้ได้ก่อเหตุโจมตี สามสิบหก ครั้งด้วยกัน และในแอฟริกามีกลุ่มก่อการร้ายหลายกลุ่มหลายชื่อมีจำนวนมาก แต่มีอยู่หนึ่งกลุ่มที่ควรจะนำมากล่าวไว้และเป็นหนึ่งในกลุ่มที่ขึ้นชื่อในเรื่องความร้ายกาจถูกเรียกด้วยชื่อว่า Lord Salvation Army ซึ่งเป็นกลุ่มก่อการร้ายคริสเตียน คนกลุ่มนี้ได้ฝึกหัดเด็กให้ทำการโจมตีในลักษณะการก่อการร้าย เมื่อเรามาดูที่ประเทศศรีลังกา เราได้รู้จัก แอล ที ที อี กลุ่มพยัคฆ์ทมิฬอีแลม คนกลุ่มนี้ถือว่าขึ้นชื่อในเรื่องความร้ายกาจและความสุดโต่งในความรุนแรงในบรรดากลุ่มก่อการร้ายในโลกครับ คนกลุ่มนี้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องการระเบิดฆ่าตัวตายครับ และพวกเขายังใช้เด็กมาช่วยได้ฝึกเด็กๆให้มีส่วนร่วมในการระเบิดฆ่าตัวตายครับโดยปกติคนจะรู้กันว่าที่ปาเลสไตน์มีการระเบิดฆ่าตัวตายที่อิรักมีการระเบิดฆ่าตัวตาย แต่ถ้าเราได้ดูบันทึกทางประวัติศาสตร์คนกลุ่มนี้ขึ้นชื่อในเรื่องการระเบิดฆ่าตัวตายคือพวก แอล ที ที อี กลุ่มพยัคฆ์ทมิฬอีแลมพวกเขาคือใครกันล่ะเขาคือฮินดู แต่ทว่ารายงานของประเทศอินเดียไม่ได้กล่าวว่าเป็นผู้ก่อการร้ายที่นับถือศาสนาฮินดู รายงานเพียงที่กล่าวว่า แอล ที ที อี กลุ่มพยัคฆ์ทมิฬอีแลมเมื่อเรามาดูที่ประเทศอินเดีย บ่อยครั้งเลย การโจมตีแบบก่อการร้ายส่วนใหญ่ที่เรารับรู้กันมา ส่วนใหญ่เลยจะมีการพูดถึงกลุ่มผู้ต่อสู้ชาวแคชเมียร์ส่วนการโจมตีจะถูกหรือผิดนั้นเราสามารถคุยกันเวลาอื่นได้ครับ แต่ทว่าเราได้ยินกันมากี่ครั้ง และสิ่งที่ท่านผู้พิพากษาฮอสเบซูเรสกล่าวไว้ ท่านได้บอกให้เรารู้ถึงการโจมตีแบบก่อการร้ายที่เกิดขึ้นในอินเดีย ผมสงสัยว่ามีกี่คนที่นั่งฟังกันอยู่ตรงนี้เคยได้ยินกลุ่มเหล่านี้ในหนังสือพิมพ์มีกี่คนที่เคยได้ยินครับ บุคคลที่เกี่ยวข้องเช่นท่านผู้พิพากษาอันทรงเกียรติฮอสเบซูเรสและคนที่อยู่ในแวดวงที่เกี่ยวกับเรื่องนี้พวกเขารู้เรื่องนี้กันครับแต่ถ้าว่าคนทั่วไปเราไม่ได้รับรู้เกี่ยวกับสิ่งนี้ เมื่อใดก็ตามที่ได้มีการพูดถึงการโจมตีของผู้ก่อการร้าย ส่วนใหญ่เลยพวกเขาจะพูดถึงมุสลิมทำไมเป็นเช่นนั้น ในประเทศอินเดีย มีกลุ่มก่อการร้ายที่มาจากศาสนาเกือบทุกศาสนา เกือบทุกศาสนาเลยครับ เรารับรู้เกี่ยวกับกลุ่มผู้ก่อการร้ายชาวซิกส์กลุ่มบิเดรนวานในรัฐปัญจาบ เรารับรู้ว่ารัฐบาลอินเดียในวันที่ ห้า มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ คนกลุ่มนี้ได้ยึดครองวิหารทองคำซึ่งมีคนตาย หนึ่งร้อย คน หลังจากนั้นไม่กี่เดือน ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นอินทิราคานธีได้ถูกลอบสังหารโดยคนที่ดูแลรักษาความปลอดภัยคนหนึ่งที่เป็นชาวซิกส์โดยทำไปเพื่อแก้แค้น ถ้าคุณได้เข้าไปเว็บไซต์ของ South Asian Terrorism Portal ซึ่งมุสลิมไม่ได้ทำ แต่ทำโดยผู้ที่ไม่ใช่มุสลิม และคุณลองดูรายชื่อการโจมตีของผู้ก่อการร้ายที่กระทำโดยกลุ่มคนทั้งหมด จะเห็นได้ว่ามุสลิมเป็นคนส่วนน้อยครับ แต่สิ่งที่ได้กล่าวนี้ไม่ได้มีการจุดประเด็นพูดคุยกันในสื่อเลยครับ ถ้าคุณไปดูที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดีย ที่รัฐตรีปุระ จะพบว่ามีกลุ่มผู้ก่อการร้ายชาวคริสต์เช่นกลุ่ม เอ ที ที เอฟ All Tripura Tiger Force กลุ่ม เอ็น แอล เอฟ ที National Liberation Front of Tripura พวกเขาเป็นชาวคริสต์ พวกเขาได้ฆ่าชาวฮินดูหลายคน รายงานถ้าคุณได้เข้าไปที่เว็บไซต์ ชาวฮินดูสี่คนถูกฆ่า ชาวฮินดูแปดคนถูกฆ่า ในวันที่สองตุลาคมปีสองพันสี่ ชาวฮินดูสี่สิบสี่คนได้ถูกฆ่าตาย และหลายคนได้รับบาดเจ็บด้วยฝีมือของคนกลุ่มนี้ พวกเขาเป็นชาวคริสต์ ในรัฐอัสสัม อุนฟา แค่กลุ่มอุนฟากลุ่มเดียว แค่กลุ่มอุนฟากลุ่มเดียว ในช่วงเวลา สิบหก ปีที่ผ่านมาครับ จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึงปี สองพันหก คนกลุ่มนี้ได้ก่อการร้ายเป็นที่สำเร็จจำนวน เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ครั้งด้วยกัน คนกลุ่มนี้ทำให้กลุ่มผู้โจมตีชาวแคชเมียร์ต้องอายไปเลยครับ การโจมตีผู้ก่อการร้ายที่ได้รับการยืนยันจำนวน เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ครั้งครับ แต่ถ้าเมื่อเราอ่านหนังสือพิมพ์เรารู้แค่เพียงการโจมตีของชาวแคชเมียร์เพียงเท่านั้น และผมจำได้ว่าสองปีที่แล้วผมได้รับการเชิญอัลฮัมดุลิลละห์ด้วยความเมตตาของพระเจ้า จากที่ต่างๆของอินเดีย จากที่ต่างๆของทั่วโลก ผมได้รับการเชิญจากชาวแคชเมียร์มาหลายครั้งด้วยกัน แต่ถ้ามันเป็นเวลาเหมาะที่จะไปใช่หรือยังไม่ใช่ แต่ท้ายที่สุดในเดือนกันยายนปีสองพันสามผมจึงตัดสินใจไปแคชเมียร์ครับ และที่นั่นผมได้บรรยายที่ศรีนากา และผู้ที่จะบรรยายได้บอกผมว่าในช่วง สิบสี่ ปีที่ผ่านมา เป็นครั้งแรกที่ทางรัฐบาลได้อนุญาตให้มีการบรรยายในที่สาธารณะได้ครับ และพวกเขาได้จัดบรรยายของผมที่ลานโปโลในแคชเมียร์ โดยมีคนมาร่วมฟังเป็นแสนเลยครับ ท่ามกลางความวุ่นวายที่มีอยู่ แต่ถ้าว่าทางรัฐบาลได้จัดเตรียมรักษาความปลอดภัยให้กับผม ผมยังรู้สึกแปลกใจว่าทำไมคนเหล่านี้พร้อมกับปืนกลจึงมาอยู่กับผมด้วย ผมไปสถานที่ต่างๆมากุลมาร์ก เบลกัม ได้บรรยายและอื่นๆ ก็โอเค ผมไม่ได้คิดว่าจะมีความต้องการแบบนี้ หลังจากนั้นปรากฏว่าผมได้ไปที่รัฐอัสสัมเพื่อบรรยาย และทันทีที่เครื่องบินได้ลงจอดที่สนามบิน ผมได้พบว่ามีชุดรักษาความปลอดภัยอยู่รอบตัวผม ผมจึงกล่าวว่าทำไม และนั่นไง ผมจึงขอบคุณพระเจ้า อัลฮัมดุลิลละห์ ถ้าพวกเขาไม่ได้อยู่ที่นั่น ผมคงไม่ได้กลับมาที่นี่หรอกครับ ผมไม่รู้มาก่อนเลย ผมไม่รู้มาก่อนเลยว่ามีผู้ก่อการร้ายจำนวนมากอยู่ที่รัฐอัสสัม พวกอุนฟาได้รับการฝึกฝนเพื่อให้โจมตีมุสลิมเป็นการเฉพาะเลย คนพวกนี้เป็นชาวฮินดู มีกี่ครั้งกันที่สื่อต่างๆได้รายงานเกี่ยวกับคนกลุ่มนี้ ก็เพราะว่ามันไม่เย้ายวนไง รายงานต่างๆเหล่านี้อาจจะอยู่ในข่าวสั้น มีปรากฏใช่ข่าวสั้น แต่จะมีสักกี่คนที่สังเกตเห็นได้ แต่ไม่เคยปรากฏเป็นพาดหัวข่าวเลย แค่ข่าวสั้น ในบรรดากลุ่มกลุ่มผู้ก่อการร้าย พวกเน็กซ์ไลท์ พวกลัทธิเหมา พวกคอมมิวนิสต์ การโจมตีแบบก่อการร้ายอันดับหนึ่งของอินเดีย มากที่สุดคือจากพวกลัทธิเหมาในเนปาลเพียงอย่างเดียว ในช่วงเจ็ดปีที่ผ่านมา คนกลุ่มนี้ได้ทำการโจมตีแบบก่อการร้ายจำนวน เก้าสิบเก้า ครั้งครับ และจาก หกร้อย ตำบลของอินเดีย ตามรายงานของรัฐบาลอินเดีย ตามรายงานของเว็บไซต์เกี่ยวกับการก่อการร้าย พวกเขากล่าวว่ากลุ่มคนพวกนี้มีอยู่ใน หนึ่งร้อยห้าสิบ ตำบลของอินเดียครับ คนกลุ่มนี้ได้ก่อเหตุโจมตีแบบก่อการร้ายในหนึ่งส่วนสามของอินเดีย อันดับหนึ่ง ถ้าคุณได้เปรียบเทียบจำนวนที่คนกลุ่มนี้ได้ฆ่า การโจมตีที่พวกเขาได้ทำกับกลุ่มผู้โจมตีชาวแคชเมียร์ เทียบกันไม่ได้เลยครับ พวกลัทธิเหมาถือว่าเป็นอันตรายที่ยิ่งใหญ่กว่าสำหรับอินเดีย แต่กระนั้นก็ตาม เราพบว่า รัฐบาลนั้นมีความหวาดกลัวผู้ก่อการร้ายมุสลิมมากกว่า ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เหตุผลก็คือจอร์จบุช เมื่อสองวันที่แล้วนี้เองวันที่แปดกันยายนมีบทความหนึ่งในข่าวของหนังสือพิมพ์ไทม์ออฟอินเดียไม่ได้อยู่หน้าแรกแต่อยู่ด้านในแต่ค่อนข้างเป็นบทความใหญ่ครับโดยกล่าวว่ามีจรวดจำนวนแปดร้อยเจ็ดสิบห้าลำอาวุธจำนวนมาก จรวดแปดร้อยเจ็ดสิบห้าลำจรวดจำนวนแปดร้อยเจ็ดสิบห้าลำซึ่งคาดว่าจะถูกส่งไปให้พวกลัทธิเหมาครับ สิ่งเหล่านี้ได้ถูกดักจับเอาไว้และได้ถูกยึดเอาไว้และเครื่องยิงจรวดจำนวนสามสิบชุดคิดดูแล้วกันมีอาวุธจำนวนมากที่สุด ในประวัติศาสตร์ของอินเดีย ที่กลุ่มก่อการร้ายที่ทางรัฐบาลได้จับกลุ่มเอาไว้จรวดจำนวนแปดร้อยเจ็ดสิบห้าลำพวกเขาสามารถทำสงครามกับกองทัพของอินเดียได้เลยทีเดียวและพระอธิบดีกรมตำรวจของรัฐอานธรประเทศในไฮเดรบัดถึงกับช็อกเขากล่าวว่าด้วยเครื่องยิงจรวดเหล่านี้คนกลุ่มนี้สามารถที่จะโจมตีสถานีตำรวจใดก็ได้รถถังใดก็ได้ ของรัฐบาลอินเดียจากระยะหกร้อยเมตรครับระยะไกลออกไปมากกว่าครึ่งกิโลเมตรคนกลุ่มนี้สามารถที่จะโจมตีรถถังของอินเดียสถานีตำรวจของอินเดียได้เลยครับและพวกคุณก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยเครื่องยิงจรวด แต่กระนั้นก็ตาม ผู้คนกลับหวาดกลัวคนที่มีเครา คนที่ใส่หมวกคนที่ใส่กางเกงเหนือตะตุ่ม คนเหล่านี้อันตรายมากกว่าเครื่องยิงจรวดอย่างนั้นหรอครับ?